ด้วยจังหวัดพิษณุโลก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร สภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก สภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลก เทศบาลนครพิษณุโลก และเครือข่ายชุมชนเทศบาลนครพิษณุโลก รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2564 ขึ้น โดยตั้งชื่อการจัดงานในปีนี้ว่า งานลอยกระทงสองแควแลอดีตจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2564 สายน้ำแห่งศรัทธา
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอย
ดิฉันขอเปิดกิจกรรม ถนนสองแควแลอดีต ในงานลอยกระทงสองแควแลอดีต จังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2564 สายน้ำแห่งศรัทธา ณ บัดนี้ค่ะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง